ทุกคนก็ได้เลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรหัสตัวเองคือไม่มีคลิปจะลงแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีอ่ะทุกคนแบบว่าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับเนาะผมไม่มีคลิปอะไรจะลงจริงๆ ก็วันนี้จะมาลองรีวิวรหัสตัวเองดูเนาะก็ผมก็เคยทำไปตอนนั้นแล้ว แต่ตอนนั้นของมันอาจจะไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเหมือนเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปอันดับแรกเลยนี่ก็คือนี่รหัสผมนะ นี่ก็คือ ไอ ดี ยู ไอ ดี ผมก็คือหกแปดสามเก้าสองศูนย์สองสี่นี่นะครับคือตัวหลักของผมเลยที่ผมเล่นอยู่ประจำ <laughs> ก็แบบว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมเกมนี้ <laughs> จริงๆดูดิที่ลบวันนี้ก็คือเล่นกับพี่วินหมดเลยดูทุกคนเล่นกับพี่วินหมดเลย คือผมไปทำคลิปกับพี่วิน คือผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านอันนี้ก่อนนะครับ นี่ skin ปืนก็ผมก็จะมี skin ปืนในเนี้ยที่เป็น เอ เอ็ม ซี เอ สิบสี่ ว่าไงนะ เอ็ม สี่ นี่ผมเป็นปืนนี่เลย ผมสุ่มประมาณสองครั้งผมได้เลยปืนนี้ก็แบบว่า <laughs> ก็สวยนะ เป็นปืนที่ดีอยู่นะนี่มันบวกแบบว่าอัตราการยิงเร็วด้วย อือผมโคตรชอบเลย แล้วก็พวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็ snipe snipe ผมจะเอาเป็น skin นี้ละกันอ่ามีแค่ skin นี้ skin เดียวที่มันบวกอ่าแต่ skin นี้มันไม่บวก <laughs> แล้วก็ลูกซองนะครับ ผมใช้เป็นลูกซองอันนี้ซองเขียว <laughs> เป็นไงล่ะซองเขียวอันนี้ ที่จริงผมจะเอาเป็นซองไอซองอะไรซองสีแดง แต่ว่ามันไม่ครบอ่ะไอพินเขียวมันไม่ครบผมก็เลยเอาอันนี้ละกันโอเค แล้วก็มีพวกนี้อ่าอันนี้แปดวัน แล้วก็อันนี้ถาวรแต่ก่อนผมใช้อันนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็หันมาใช้อันนี้แล้ว ต่อไปเป็น เอ เค นะครับ <laughs> เป็น เอ เค ที่แบบเป็นเจ็บใจมาก ผมเคยสุ่มประมาณหลายกล่องมาก สิบ กว่ากล่องอ่ะ แบบว่ากี่กล่องนะ ห้าสิบ กล่อง หกสิบ กล่องไม่ได้ แล้วเวลาตอนนั้นมันแจกฟรีประมาณหนึ่งกล่อง ผมสุ่มปุ๊บ ผมได้เลย <laughs> ดูดีอ่าตอนที่ skin นี้ไม่มีนะครับ ผมใช้เป็น skin นี้ในการเล่นอ่าประมาณนี้ แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่น ผมใช้ skin นี้นะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกไอ้ skin เนี้ยอ่า แล้วก็ปืนนี้ผมใช้เป็น skin นี้ เอ๊ะหรือ skin นี้ดีวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อันไหนดี อันไหนดี อันนี้มันลด magazine นะ แต่อันนี้มันลด reload นะครับ แต่ว่า อ่าอันนี้ละกัน <laughs> ละกัน แล้วก็ Desert อันนี้ก็คือเล่น สี่ วี สี่ แล้วได้ แล้วก็ไอ้ก๊อกสิบแปด อันนี้ก็เล่น สี่ วี สี่ แล้วได้เหมือนกัน แล้วก็ เอ็น สิบสี่ นะครับ นี่ก็ <laughs> ผมไม่ได้มีถาวรนะทุกคน <laughs> ดูผมมีอยู่ สามสิบเจ็ด วันเออแล้วก็ SCAR Titan ไอ้เป็น SCAR ที่อยากได้ แล้วก็บ่นว่าเอ้ยอยากได้อยากได้ <laughs> คือวันต่อไปปุ๊บมันมาเลย <laughs> ก็คือว่าก็จัดเลยนะครับวันนี้ ก็หมดไปประมาณ สามพัน เพชรน่าจะใช่ แล้วก็ วี เอส ตอนนี้ผมใช้ skin นี้อยู่ ผมก็อยากได้ถาวรนะ แต่ว่ามัน <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็ไอกอซ่าก็ใช้เป็นอันนี้นะ เพราะว่ามี skin เดียวแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ ผมก็ใช้เป็น skin นี้เลย ผมชอบ skin ที่มันลั่นๆ ส่วนกระทะนะครับ ผมก็แบบว่าบางวันก็เปลี่ยนไปนะนู้นอันนี้อันนั้นอะไรแบบนี้ แต่นี่แหละสามารถจะใช้เป็นสีทองนะครับ เพราะมันเท่ดีเนี่ยเป็นลูกไก่เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าพี่วินเนี่ยไก่ไก่ไก่ <laughs> หยอกหยอกหยอกแล้วก็มีดอันนี้ก็เป็นอันนี้เลย เอส เค เอส นะครับผมใช้เป็น skin นี้ผมสุ่มประมาณกี่กล่องนะสิบกล่องผมได้เลยมันออกกล่องที่สองอ่ะ <laughs> ได้เลย skin นี้ก็โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะสวยนะผมว่าเป็น skin ที่สวยมากสวยที่สุดแล้วล่ะมันแบบมันแบบเป็นออร่าเงี้ยผมโคตรชอบเลยอะออร่าแบบเอ้ย <laughs> เอ็ม สองสี่เก้านี่เป็น skin นี้แล้วก็ซองพกนี่ซองพกอันนี้สวยนะแล้วก็เป็น snipe นะครับอันนี้ก็คือบวก damage สองผมโคตรชอบเลยยิ่งถ้าเป็นแบบว่าถ้ามันมีคอยของมันนะโอ้โหโคตรเลง นี่แล้วก็นี้นี่ทุกคนก็ดูนะครับว่ามันมี skin อะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ค่อยแบบมี skin อะไรเยอะขนาดนั้นหรอกเนี่ยผมอยากได้นิถาวรมากผมสุ่มโคตรหลายกล่องมันไม่ออกสักครั้งเลยตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสองวัน <laughs> ดูนะครับนี่ skin ที่ผมมีอยู่ตอนนี้อ่าแต่ skin พีพีกาสูนี่ผมไม่มีนะ <laughs> มีแค่อันนี้อันเดียวแล้วก็อันนี้เอ้ยอันนี้ผมแนะนำนะทุกคนเนี่ยปืนนี้โกงอยู่นะตอนที่มันปรับมาใหม่อ่ะยังโกงเลยจริงๆแล้วก็คาตานะผมมีอยู่แค่สองอันนะครับที่ผมมีอยู่แต่แค่โชว์ได้แค่อันเดียว <laughs> แล้วก็แกลลิ่งนะครับอันนี้มันเป็นในหมดอะไรผมไม่รู้อ่ะ <laughs> ผ่านผ่านไปแล้วกันแล้วก็นี่เลย <laughs> หนึ่งพันห้าร้อยเพชรครับ <laughs> ผมได้มาครอบครองเลยถาวรแล้วก็ระเบิดผมชอบระเบิดอันนี้น่าจะชอบระเบิดนี้ที่สุดแล้วล่ะผมก็เลยใช้ระเบิดนี้แล้วก็ไอวอลก็เป็นอันนี้นะครับโอเคแล้วก็มาดูทางด้านท่าเต้นนะครับท่าเต้นผมไม่ค่อยมีอะไรก็ทุกคนก็ดูนะครับท่าเต้นผมไม่ค่อยอะไรกับมันเท่าไหร่หรอกดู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 ก็จะมีประมาณนี้ละกันไม่ค่อยมีอะไรมากดูดิท่าไก่ผมยังไม่มีเลยท่าโบกมือก็ไม่มีท่านี้ก็ไม่มี <laughs> ท่าเกรียนๆผมไม่มีอ่ะเออต่อไป backpack นะครับก็เป็นกระเป๋าที่กระเป๋าที่ผมใช้อยู่ก็น่าจะเป็นกระเป๋านี้กับกระเป๋ากระต่ายที่ผมใช้อยู่สองใบนอกนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยมันแบบมันยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ใหญ่เกินไปหรืออะไรเกินไปอันนี้ก็ดูแบบเป็นกระเป๋านักเรียนเกินไป <laughs> เออทุกคนก็ดูนะครับนี่ที่กระเป๋าที่ผมมีอ่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อ่ากล่องใต้กล่องใต้นี่ก็ไม่ต้องอะไรมั้งที่ผมใช้อยู่ผมก็ใช้เป็นลาวาแต่ไม่รู้นะว่าไหนมันสวยผมไม่ค่อยสนใจไอ้พวกกล่องอันนี้แล้วก็ skin รถนะครับนี่ผมมีเป็นตุ๊กตุ๊กนี่ตุ๊กตุ๊กสอง skin แล้วก็ Lamborghini สอง skin แล้วก็นี่เลยหนึ่ง skin อ่า ต่อไปก็เป็นบอร์ดนะครับนี่บอร์ดตื้อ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  <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเลยเออแต่แต่บอร์ดผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่บอร์ดนั้นมันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าไอ้บอร์ดไหนมีเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมดูก่อนเอ้ยอันนี้ก็ได้นะไอ้สีเขียวมันมีเอฟเฟกต์อยู่อ่าอันนี้แล้วกันไอ้อันสีเขียวนั่นแหละโอเคแล้วก็ล่มนะครับล่มก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะก็ได้นะเพราะว่าเราโดดไปแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรกับมันอยู่แล้วล่มแล้วก็พื้นหลังนะครับนี่พื้นหลังผมก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับผมก็ไม่ได้มีเยอะนะที่แบบว่าต่ำสุดเนี่ยน่าจะเป็นไออันต่ำสุดไม่ใช่ต่ำสุดดิไอที่ซีซั่นที่มาเล่นแบบว่าต่ำสุดผมเล่นซีซั่นไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ผมมาเล่นอ่ะทุกคนก็ดูนะครับว่าผมมีอะไรบ้างแล้ว มันจะมีพื้นหลังอะไรแรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ประมาณนี้เลยละกันนี่มันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกไม่รู้อ่ะเขารีวิวไอ้พวกอันนี้หรือเปล่าแต่ผมจะรีวิวให้หมดอ่ะนี่แหละรหัสผมตอนปัจจุบันนี่นะครับก็มีประมาณแค่นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะมีอะไรนักหนาแต่ว่าเอ้ยมันก็มีเยอะนะ <laughs> แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับนี่ไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเลยเอ้ยทำไมหน้าจะตกมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันดูไม่โหดเลยวะ เออประมาณนี้เลยแล้วกันที่ผมใช้อยู่ก็เป็นยมทูตแล้วก็เป็นของออร์แกนิกแล้วก็มีพวกนี้แต่ผมไม่ใส่นะครับโอเคก็สำหรับในคอลเลคชันก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วเพชรผมก็มีอยู่ประมาณยี่สิบแล้วตังค์มีอยู่หนึ่งแสนเดี๋ยวอันนี้ข้อความอะไรเข้ามาอ๋อข้อความ clan โอเคตอนนี้ผมอยู่ clan ตัวเองนะครับก็คือ clan Blackkung เลยตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามสิบคนอือประมาณสามสิบคนนะครับต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผมมีก็คือมีนกแล้วก็มีอีเตี้ย <laughs> อีเตี้ยแล้วก็นี่นะครับเป็นเรดโบว์เอ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อแล้วก็ชิบะชิบะแล้วก็แมวอันนี้แล้วก็อ่าเป็นหมาตัวนี้ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งชื่อหลายตัวมากอ่ะแล้วก็กูแล้วก็น้อนแพนด้าอ่าประมาณนี้เลยละกันต่อไปเป็นชุดนะครับก็คือหัวของผู้ชายนี่เลยหัวของผู้ชายทุกคนก็ดูนะครับว่ามันมีหัวอะไรบ้างอ่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าไหนมันดีหรือไม่ดีนะก็ให้ทุกคนตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนี่ผมก็จะเลื่อนไปทุกคนก็ stop ดูเลยก็ได้นะนี่ประมาณนี้เลยกันลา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  <laughs> ต้องว่างจริงอ่ะที่แบบมาดูแลตัวเองอ่ะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มัน rare ๆนะครับบางอันที่แบบว่าเขาบอกว่าเท่หรือ rare เช่นคาบุกิอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็มาผมเพชรพอหรืออะไรผมก็ไม่ซื้อนะเพราะผมว่ามันมันไม่สวย <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วก็เป็นเสื้อนะครับก็พวกนี้เลยอ่าทุกคนก็ลองดูนะครับก็ตอบตอบดูว่าอันไหนที่ทุกคนอยากได้แล้วมันคิดว่าทุกคน <laughs> ทุกคนคิดว่ามันแรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนมันแรหรือไม่แรผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ช่วงนี้ผมติดเกมแข่งรถนะครับก็ขอโทษด้วย <laughs> คอนเทนต์ในเกมนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีทุกคนถ้าทุกคนคิดออกก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยเลยเด้อนี่ก็ดูดูไปอ่ามันก็มีประมาณแค่นี้เนาะแล้วก็กางเกงกางเกงของผู้ชายนี่ประมาณนี้เลยละกันไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยตึ๊กตื้อตื้อตื้อทุกคนอยากได้กางเกงอะไรหรือเสื้ออะไรของผมก็คอมเมนต์มาบอกเลยละกันนะครับ <laughs> แต่ผมก็ให้ทุกคนไม่ได้หรอก <laughs> นี่รองเท้านะเป็นรองเท้าพวกนี้เลยอีตื้อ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  <laughs> มันน่าจะหมดแล้วล่ะพวกนี้แล้วก็เป็นชุดพวกนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็อ่านี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับนี่พวกนี้ผมก็ยังไม่ได้สุ่มเลยเอ้ยเดี๋ยวสุ่มนี่จะเบื่อได้ถาวร <laughs> ไม่ได้หรอกยากยากยากแล้วก็พวกนี้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดนะก็แบบทำไมไม่เปิดก็ไม่รู้ โอเค น่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ใน ไอ ดี ผมไอ้ยน่าจะมีตัวละครเด็กเอ้ยตัวละครตัวละคร นี่ทุกคนก็ดูเอานะครับว่าผมมีตัวละครอะไรบ้าง แต่ชุดผู้หญิงเออลืมชุดผู้หญิงเลยเดี๋ยวผมรีวิวชุดผู้หญิงให้ดูแล้วกันเอาเคลลี่ไปแล้วกัน นี่นะครับชุดผู้หญิงนี่ก็คือนี่เลยเดี๋ยวผมจะแบบว่าเลือกไปเร็วๆเลยแล้วกันเอ้ยนี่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 ผู้หญิงคนไหนแบบว่าอยากได้ชุดไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเลยนะครับ <laughs> ส่วนมากผู้หญิงช่องผมก็มีคนดูนะจริงๆผู้หญิงเยอะชนะช่องผมอะก็รักทุกคนนะครับ <laughs> รักกว่าแฟนตัวเองอีก <laughs> หยอก <laughs> เอ้ยแต่ก็รักจริงๆ นี่ดูนะครับ มีอะไรบ้างเนาะชุดผู้หญิงผมไม่ค่อยได้ใส่แบบว่าชุดผู้หญิงผมไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาแต่งตัวอะไรกันยังไง <laughs> ผมก็เลยว่าเออแต่งอย่างนี้เดี๋ยวเออมันน่ารักดี <laughs> ดูหัวสิแต่ผมบอกนะครับว่าผมได้จากไอ้อันนี้มายังไงนะไอ้รองเท้าอันนี้เดี๋ยวผมบอกว่าผมได้มายังไง แล้วก็เสื้อมันน่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้โอเค แล้วก็กางเกงไอ้กางเกง ผมแบบว่าเป็นคนที่เล่นได้ประมาณต้นปีต้นปีสองพันยี่สิบต้นปีนี้ประมาณเดือนมกราหรือเดือนกุมภานี่แหละที่ผมมาเล่นเกมนี้อ่าผมเล่นยังไม่ถึงปีเลยนะเกมนี้บอกไว้ก่อน <laughs> ยังไม่เล่นถึงปีเลยดีรองเท้ารองเท้านี่น่าจะน่ารักสุดแล้วล่ะผมว่าโอเค แล้วก็ชุดไอ้พวกนี้ ซึ่งรองเท้านี้ได้มายังไง คือผมได้มาจากไอ้ชาร์กนะครับไอ้ชาร์กมันแบบว่าอ่าอยากได้อันนี้เปล่าอะไรเงี้ยมันเอารองเท้านี้มาอวดผมก็บอกว่าได้มายังไง มันบอกว่าห้าร้อยเอ้ยเท่าไหร่วะ <laughs> สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท เออผมก็อ่าเอาตังค์สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทให้มัน แล้วมันก็ไปซื้อร้านไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยได้โค้ดแล้วมาเติม แต่ว่ามันน่าจะมีกิจกรรมอยู่นะทุกคนอ้าวอ้าวกิจกรรมหายแล้วอ่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นกิจกรรมของ AirPay นะครับ ที่แบบว่าได้ชุดนี้มา แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอ้รองเท้านี้ผมได้มาจากปักชาร์กนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้ ถ้าผมขาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเด้อ รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ